ฟ้าก็มาอีกแล้ว ฝนจะตกหรือเปล่า มองไปนอกหน้าต่างเงียบเหงา มันคิดถึงเธอสุดไม่ไหว คนทางนั้นเป็นไง ยังคิดถึงฉันอยู่ไหม หรือว่าในแค่คืนที่ฝนตกเหมือนกัน เธอเหงาเหมือนฉันบ้างไหม ก็อยากจะโทรไปถาม แต่กลัวคำตอบจะทำให้ใจพัง ฝนตกมั้ย คิดถึงเหมือนกันหรือเปล่า หรือเธอไม่รู้สึกอะไรแล้ว ฝนตกทีไร หัวใจมันยิ่งเหงา ไกลกันอย่างนี้ ก็ยังคงคิดถึงเธอ ในคืนที่ฝนพรำ อยากให้เธอคิดถึงกันบ้าง เธออยู่ตรงนั้น เหงาเหมือนฉันไหม ลมพัดแรงใบไม้ปลิว ท้องฟ้าก็ยิ่งมืดลง ฟังเสียงฝนก็เหมือนเสียงใจที่มันกำลังสั่นไหว ฉันได้แต่คอยระวัง ว่าเธอยังคิดถึงกัน หรือว่ามันจะเป็นแค่ความคิดของฉันคนเดียว ก็อยากจะโทรไปถาม แต่กลัวคำตอบจะทำให้ใจพัง ฝนตกมั้ย คิดถึงเหมือนกันหรือเปล่า หรือเธอไม่รู้สึกอะไรแล้ว ฝนตกทีไร หัวใจมันยิ่งเหงา ไกลกันอย่างนี้ ก็ยังคงคิดถึงเธอ ในคืนที่ฝนพรำ อยากให้เธอคิดถึงกันบ้าง เธออยู่ตรงนั้น เหงาเหมือนฉันไหม
ลมพัดแรงใบไม้ปลิว ท้องฟ้าก็ยิ่งมืดลง ฟังเสียงฝนก็เหมือนเสียงใจที่มันกำลังสั่นไหว ฉันได้แต่คอยระวังว่าเธอยังคิดถึงกัน หรือว่ามันจะเป็นแค่ความคิดของฉันคนเดียว อยากจะโทรไปถาม แต่กลัวคำตอบจะทำให้ใจพัง ฝนตกมั้ย คิดถึงเหมือนกันหรือเปล่า หรือเธอไม่รู้สึกอะไรแล้ว
ฝนตกทีไร หัวใจมันยิ่งเหงา ไกลกันอย่างนี้ ก็ยังคงคิดถึงเธอ ในคืนที่ฝนพรำ อยากให้เธอคิดถึงกันบ้าง เธออยู่ตรงนั้น เหงาเหมือนฉันไหม
ฝนตกฮึ่มๆ ใจฮำฮึดฮึม บ่มีเจ้าอยู่ใกล้ มันบ่ได้ซำบาย ไผสิฮู้ละว่าเฮาคิดฮอดแฮงแท้ บ่แม่นแนวคนอื่น มองเบิ่งฟ้าแล่วกะพ้อแต่ฝน ไผสิสนใจว่าเฮาเหงา บ่ต้องเว้าหลายดอก อยากให้เจ้ารู้ไว้ว่าคิดฮอดเด้อสาว
ฝนตกทีไร หัวใจมันยิ่งเหงา ไกลกันอย่างนี้ ก็ยังคงคิดถึงเธอ ในคืนที่ฝนพรำ อยากให้เธอคิดถึงกันบ้าง เธออยู่ตรงนั้น เหงาเหมือนฉันไหม ฝนตกมั้ย เธอคิดถึงกันหรือเปล่า หรือว่าเธอลืมฉันไปแล้ว